สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ซีคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเฮาเองหล้าน้อยสาวลาว สบายดีตอนแลงๆเด้อ เอฟ ซี มื้อสวยนี่ก็คือหล้าน้อยเลื่อนไปเห็นเห็ดปวก เอฟ ซี ตกใจเลยราคาเห็ดปวกนะ <laughs> เดี๋ยวขอถาม เอฟ ซี ก่อนว่าอยู่ทางฝั่งไทยก็คือเห็ดปวกเกิดแล้วบ่ได้กินแล้ว เอฟ ซี สำหรับปีสองพันยี่สิบห้าปีนี้หั้นนะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นขายเห็ดปวกโลเท่าใด ก็คือมื้อสวยนี่หล้าน้อยเลื่อนไปเห็นทางฝั่งลาวหั้นแหละน่าจะเป็นคนลาวเพิ่นเขียนเป็นตัวภาษาลาว เอฟ ซี โพสต์ขายเห็ดปวกโลละสามล้านห้า ป้า เอฟ ซี อันนี้ก็คือเป็นสามล้านห้าเด้อล้านกีบ หล้าน้อยจะตกใจถ้าไล่เป็นเงินบาทสามล้านห้าก็ถือเป็นอยู่ ห้าพันปลาย เอฟ ซี ป้าห้าพันบาทโลหนึ่ง <laughs> หล้าน้อยขอยอมแหละคันอยากก็สิแบบบ่บ่กล้าซื้อกินดอก มีแต่ว่าคันได้ก็สิไปขาย มีอีกโพสต์หนึ่งก็คืออั่น โลสองล้านห้าไล่เป็นเงินบาทก็สามพันแปด เอฟ ซี หล้าน้อยไล่เรียบร้อยแล้วจนตกใจเอ้าป้า เป็นหยังคือฮิลุกิโลแท้ เดี๋ยวเราจะแคปมาขึ้นให้ เอฟ ซี เบิ่งขออนุญาตเจ้าของโพสต์เด้อ คันเพิ่นมาเห็นก็ได้ ขออนุญาตเพิ่นเอามาลง เดี๋ยวเราปิดชื่อให้มีแต่ว่าให้เห็นแต่เห็ดปวกกับราคาเห็ด <laughs> หล้าน้อยแบบ ป๊า คิดในใจว่าคันไปเก็บได้หั้นน่ะสิบ่กินสิเอาไปขาย แพงอีหลี สองล้านสามล้านป๊าเห็ดปวกโลหนึ่ง กับแมงแคง เอฟ ซี ตัวแมงแคงนี่น่ะจะแม่นแท้เพราะว่ามันแพงมาแต่ใดล่ะแมงแคงน่ะ แต่ว่าเห็ดปวกนี่มันกระโดดขึ้นมาไวเพราะว่าปีกายนี่มีแต่สามแสนสี่แสนหั้นนะ แล้วมาปีนี้แล้วว่าสองล้านสามล้านอะหล้าน้อยงึด เห็ดอ่าแมงแคงยังว่า ปีกายนี่มันก็ยังแพงแล้วหั้นนะ แมงแคงเพิ่นขายโลหนึ่งหั้นโลละล้าน เอฟ ซี แมงแคงที่เราไปหาหั้นแหละ อาหารแถวบ้านหล้าน้อยนี่มีแต่แนวเป็นราคา คันหาได้ก็คือสิแบบได้เงินเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เป็นตาเสียดายขนาดเลยวันอาทิตย์นะ เอฟ ซี เพราะว่าช่วงประมาณสามสี่โมงหั้นฝนตกแรงขนาดเลย ดีใจ คันถูกมื้อที่อ้าย ได้นอนนี่หั้นน่ะคือสิได้ไปก้านเขียด ไปก้านคือสิได้หลายโตแหละ แต่ว่าบังเอิญอ้ายผู้ดีเมือมื้อนั้นน่ะหล้าน้อยเสียใจเลยว่าสิได้ไปก้านเขียด ฟังเสียงเขียดร้องโอ๊ยอบอับอบอับอยู่ ทั้งเขียดทั้งกบ เพราะว่าไปแต่ละเทื่อหั้นไปถึงตอนมื้อบ่ได้ฝนตกเดะ เลยว่าบ่ได้หลายได้แต่สิบไปโตซาวไปโตพอได้มาต้มส้มกิน ญาดกันกินมื้อนั้นน่ะ <laughs> ต้มใส่ใบขามอ่อน แซ่บ ว่าเรื่องเห็ดปวกแล้วหล้าน้อยก็แบบโอ้ย ก็อยากไปหามื้อเช้านี่ก็ลุกตั้งแต่ห้าโมงไปหาก็พ้อก็คือบ่ทันได้เกิดเทื่อ ที่เราได้มาแจ่วตอนนั้นก็งงคือกันว่าเป็นหยังแบบ เกิดแล้วแบบพากันเกิดน้อยแท้บ่เกิดหลาย คิดว่าแม่นออกมื้อนั้นแล้วสิพากันออกแม่นแท้หาก็เจือ เนาะหาก็มายาม ดังไฟนึ่งข้าว เอฟ ซี หล้าน้อยสิเฮ็ดตำหมี่กิน ตำหมี่หรือว่าตำข้าวปุ้นแห้งเนาะบ่จื่อ ไปเก็บผักบ้งก็คือผักบ้งที่เราหว่านไว้หั้นน่ะ ก็คือน้องงามแล้ว ใหญ่พอแบบเป็นตาเก็บตำได้ละ ไปเก็บมาตำไปเด็ดเอายอดบ่ให้เพิ่นอันนั้น ไปเด็ดยอดให้เพิ่นป่งขึ้นมาอีก เก็บผัก มื้ออื่นสิลุกแต่เช้าไปหาเห็ดปวกอีกคือเก่าหั้นแหละ คันได้ก็จะได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง คันบ่ได้หล้าน้อยก็ถิ้มไปเลยคลิปนั้น มันกะเทินเสียดาย เปิดประตูสวนครัวหล้าน้อยอีกแล้ว พา เอฟ ซี ไปเอาอั่นผักบ้ง นี่น่ะนี่หั้นหว่านรุ่น งามแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เป็นตากินเทื่อ ไปเอาหนานที่หว่านก่อน เอฟ ซี อื้อตันดังเด้ ป๊าขึ้นงามขนาดเนาะ <laughs> พี่ เอฟ ซี ผักบุ้งหล้าน้อย เก็บไปใส่ตำก่อน งามเนี่ยเด็ดพอดีแฮ่งสิปรุงขึ้นแล้วนี่นะ อ่อนๆอันนี้บ่จำเป็นต้องได้ซ่อมเลย อ่อนขนาด นี่ สวนครัว เล็กๆน้อยๆพอได้เก็บกิน ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วแล้วสิมาส่วยข้าว ข้าวนี่นะได้นึ่งอ้าวโดนหน่อยหนึ่ง เอฟ ซี มันถูกไข่ที่แบบข้าวแข็งแรง แข็งแข็ง ถ้าสมมุติว่าอั่นนึ่งหลายหลายแล้วเอามาอุ่นกินข้าวเย็นหั้นนะแซ่บอยู่ พ่อเพิ่นจ่มอยู่ โอ้เฮ็ดนาเมื่อยบ่เมื่อยได้กินข้าวแข็ง แต่ว่าบางอัน บางไร่ก็อ่อน บาง บางไร่ก็แข็ง เอฟ ซี บ่ฮู้คือกันว่าเป็นญ้อนหยังแหน่ น่าจะเป็นไข่ที่แข็งหั้นน่าจะแบบไข่ใกล้อันข้าวเจ้าติบ่ แข็งแข็งแข็งจนว่ากินข้าวบ่แซ่บพู้นแหละ สิมาคั่งหม้อเฮ็ดอันนั้น ต้มหมี่เฮานี่อุปกรณ์ตำหมี่ มีขาวมีแห้ง เอฟ ซี หล้าน้อยสิตำ ตำใส่ผักบุ้งจากสวนแล้วก็มีฮอทดอกสี่ห้าตอน บ่ใส่หลายตอนตำกินเส้นล้าๆนี่แหละ ช่วยข้าวก่อน คันอุ่นละละนึ่งละลายละอันเป็นอัน ข้าวเย็นมาอุ่นกินอีกรอบสองหั้นน่ะอ่อนพอดีกิน แต่ว่านึ่งกินข้าวมานี่กินบ่ได้เลยแข็งแรง มีข้าวมาครึ่งหนึ่งมีข้าวเย็นครึ่งหนึ่งเราก็กินข้าวเย็น ข้าวมาก็ไว้อุ่นมื้ออื่นต่อ ต้องได้นึ่งอีกโดนโดนปกตินึ่งแป๊บเดียวก็สุก ว่าสิอั่น เอาตีนไก่มาต้มใส่น้ำเฮ็ดตำใส่นำอยู่แต่ว่า ซอกบ่เห็น อยู่ช่องแข็ง ค่ะแต่ว่าฮอทดอกอันสีแดงแนมเห็นง่าย แต่ว่าอัน ตีนไก่เพิ่นสีคือเนื้อซี้นเนื้อปลาน่ะอยู่ในช่องแข็งน่ะแนมบ่เห็นแล้วแบบ หล้าน้อยขี้คร้านซอกแม่ว่าอยู่หั้นแหละ บ่ได้สิมาลักตอนเขา อีกอย่างน้องก็นานสุกแหน่สินานได้กิน ใส่แต่ฮอทดอกก็ได้ อร่อยเหมือนกัน เป็นไข้นี่บ่ได้ว่าสิคะลำใดหล้าน้อยน่ะ หากินแต่แนวแบบ เผ็ดเผ็ด แนวอั่น แนวดีไข้ มื้อนี้มีปิ้งเป็ดกินกับ บ่รู้ว่าเป็นปิ้งเป็ดอั่น เป็ดลาดหรือว่าเป็ดเลี้ยงบ่ เอฟ ซี เพราะว่าน่าจะเป็นเป็ดเลี้ยงเป็ดพันธุ์แหละมันๆอันนี้นี่ แม่เพิ่นได้มา แม่เพิ่นซื้อมาปิ้งซาวพันกีบ ปิ้งบักใหญ่ ตัวนี้ก็ซาวเป็นขาโต้ยเป็ด <laughs> ป้า คิดว่าเป็นโตไม่แท้ว่าไปเบิ่งมามันมีแต่ขา มีแต่ขาโต้ย หม้อฟดไวขนาดเลยมาเราสิมาเอาอั่นเส้นหมี่ เส้นหมี่ต้องได้ต้มเอาโดนนะเพราะน่าจะแข็ง ผักบุ้งเอาไว้ลงนำหลัง ผักบุ้งอ่อนอ่อนลวกหน่อยหนึ่งก็เอาขึ้นแล้วแหละ พอดีแซ่บ กะว่าเป็นหลายเอามาเฮ็ดแบบผัดผักบุ้งไฟแดงกิน เสร็จแล้วฮอนดอกฮอนดอกฮอทดอกหรือฮอนดอกฮอนดอก นี่ เอฟ ซี เสียดายแต่ว่าละน้อยลวกเส้นอัน มุนโพด เอฟ ซี เลย ถ่ายตอนตำอย่างดีแต่ว่าตอนตำหาย ลืมจ้ำลืมจ้ำกดถ่าย และนี่ก็คือสีหน้าตาตำเฮาแต่ว่าอยากมุนแหน่หน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่า หลงลวกเส้นมุนโพด มา เอฟ ซี ตอนนี้ตำเฮาก็เรียบร้อยแล้ว คลายเครื่องเบิดแล้วนี่ เอฟ ซี ตำผักกิน <laughs> เพราะว่าเส้นมุนไปเบิดเลย ลวกเส้นโดนโพด คาอาละวาดนำแมวอยู่ ให้แมวญาดตอนแล้วลืมเบิ่งหม้อ แต่ว่าโอเคอยู่นะ เมนูส่วงไข่อีกแล้วมื้อนี้ มีต้มหน่อไม้มากินกับพร้อม
คือว่าบักหลายๆว่าได้ตำเบิดว่ะ
บ่ยังกินบ่เบิด ต้มหน่อไม้อันหลาน้อยกับอ้ายไปหา อืม หวานจ้วย แซ่บ อืม ยำถือบักเอิก ส้ม เมนูส่วงไข่ สิส่วงหรือบ่ส่วงก็บ่รู้นำกัน อืม ปานนั้นไอ้ตู้ว่าอยากเผ็ดหั้นนะใส่บักเผ็ดนี่พะนะ บักเผ็ดจินดา บ่เผ็ดซ้ำใส่ห้าหกหน่วยก็ยังบ่เผ็ด สี่ตำ อืม
ปิ้งปิ้งปืนแล้วบัดนี้
ปิ้งแล้ว
เอาไว้ขาหนึ่งเด้อ
อืม มันใหญ่มากเลยนะ หลานน้อยบ่กล้ากินกินแต่อันนี้แหละ ปิ้งเอ็น ตัวนี้ปิ้งสองพันกีบ
ว่าเอา เอา
ตำอยู่ห้างกับตำอัน อยู่เฮือนนี่ต่างกันเนาะ <laughs> ยอมรับว่าปลาแดกที่เฮาห้างเฮามาซื้อน่ะแซ่บแซ่บ ยอมรับว่าปลาแดกห้างเพิ่นน่ะแซ่บแซ่บ เอฟ ซี หอมกระปู หอมหอม อืม
แม่เมาขนมบ่ แล้วมันก็บ่แม่น แม่เมาว่าก็
เออ
แค่ก็ออนไลน์ก็บอก โอ้ยป้ากันหยุดหยุดหยุดตาไว้เงานี่ญาติกันยับโตท้องสูง วัดอยู่เพื่อนแล้วคุณบ่ต้องด้วยบ่ อาจารย์ที่
สำหรับคลิปนี้เราจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิป และบ่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย